ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพุก ท่านประธานเครือข่ายผู้ปกครองท่านผู้นำ ชุมชนนะครับท่านผู้มีเกียรติตลอดจนลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นผม อยากจะแสดงความรู้สึกนะครับก็คือผมรู้สึกว่า ผม เราปลูกเองเราทำขึ้นมาเองนะครับไม่ต้อง เดือดร้อนในการเอาเงินไปซื้อไปหานะครับก็คาดว่าจะสามารถ บรรเทาแบ่งเบาภาระได้ ถ้าเรามีระบบการจัดการแล้วก็ การบริหารที่ดีผมคิดว่าโครงการก็สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน นะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียนเชิญครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โห ระบบน้ำมาแล้วครับเห็นไหมครับด้านหลังท่านระบบน้ำไหลแล้วครับโอ้ ครับขณะนี้ ลูกๆนักเรียนกำลังรับมอบต้นกล้าไม้ลงมานี่เลยเป็นกลุ่มฝั่งนี้ลงมา กล่าว นะครับ ยอด เอาปรบมือหน่อยครับ ครับครับนี่ครับเอาเชิญก่อนเลยครับปรบมือเลยครับปรบมือเลยครับ นาเดชเปิดเพลงจากพระราชา นะ โอ้ นะสุดยอด
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ